สวัสดีครับอืมก็มาเดินออกกำลังกายเช่นเคยนะครับ ต้องจัดเวลาครับอย่างที่บอกนะครับ ถ้าหาเวลานี่เดี๋ยวหาไม่เจอต้องจัดนะครับ อย่างเมื่อเช้านี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วครับเพราะงานยุ่งมากนะครับ ก็ตอนเย็นก็มีโอกาส มา ทำงานแถวอ่าวนางนะครับ ตรงนี้นะครับผมอยู่ที่หาดนพรัตน์ธารานะครับ ก็อยู่ติดกันกับอ่าวนางนะครับ ก็บรรยากาศดีครับน้ำขึ้นน้ำขึ้นเต็มที่นี่ครับ อืม อืมบรรยากาศดีมาก อืม การออกกำลังกายนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะลดน้ำหนักนะครับ ดูหุ่นก่อนครับเริ่มเริ่ม firm เริ่ม firm นะครับเพราะว่าลดไปแล้วนะครับ สิบจุดห้าห้า กิโลกรัม นี่นะครับ แน่นอนครับว่ากว่ากว่าผมจะมีหุ่นขนาดนี้เนี่ย ก็ ก็ก็ต้องมีวินัยนิดนึงนะครับในการที่เราจะอยากจะลดน้ำหนักจริงๆนะครับแน่นอนครับว่าผมก็มีตัวช่วยตัวหนึ่งนะครับก็คือกาแฟ kcm นะครับ ซึ่งซึ่ง ซึ่งผมก็ไม่นึกนะครับว่ามันมันจะได้ขนาดนี้นะครับอ พอเราตั้งใจแล้วก็ ใช้กาแฟ kcm เนี่ยเป็นตัวช่วยด้วยนะครับมันมันก็ออกมาแบบนี้นะครับซึ่งผมเองก็ไม่เคยไม่เคยลดได้แบบนี้มาก่อนนะครับก็อายุก็ปาเข้าไปสี่สิบห้าแล้วนะครับ ไม่เคยจริงๆนะครับลดถึงไปสิบโล ตอนนี้ก็ตั้งเป้าไว้ที่สิบห้ากิโลนะครับเพราะว่าขนาดแบบนี้ยังเกินนะครับน้ำหนักมันยังเกินอยู่กับมาถ้าเทียบมาส่วนสูงกับน้ำหนักเนี่ยมันยังเกินอยู่นะครับก็หันมาดูแลสุขภาพครับผมเพราะว่า ท่านถ้าน้ำหนักเกินเนี่ยแน่นอนครับว่ามันจะมีส่วนเกินในเรื่องของไขมันนะครับก็จะมีโอกาสที่ที่จะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ แล้วที่เลือกทานกาแฟ kcm เนี่ยก็เพราะว่า มีส่วนผสมของสมุนไพรเยอะมากนะครับมัน มันนอกจากกาแฟที่เราทานทุกวันแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันมันไม่ค่อยให้ประโยชน์อะไรนะครับแต่พอมาเจอกาแฟตัวเนี้ยมัน มันมันโอเคมากๆเลยนะครับสุขภาพอะไรก็โอเคดีขึ้นมากๆเลยนะครับ อ่าก็ เอ่อนอกจาก นอกจากให้กาแฟเนี่ยเป็นตัวช่วยแล้วเนี่ยเราเองก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับนี่อย่างน้อยๆก็ต้องเดินออกกำลังกายนะครับแล้วแต่นะครับบางคนอาจจะเข้าฟิตเนสนะครับบางคนอาจจะมีสวนสาธารณะอ่านะครับ แต่สำหรับผมนะครับที่นี่กระบี่ครับ เป็นความโชคดีนิดนึงนะครับ ทั้งในเมืองนะครับหรือว่าออกมาข้างนอกนิดนึงนะครับก็จะเป็น ชายหาดที่ค่อนข้างสวยนะครับ หันมา ดูแลสุขภาพกันนะครับ ใครอยากให้หุ่น firm แบบนี้นะครับก็ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผมมีทั้งตัวช่วยนะครับก็คือตัวกาแฟ KCM นะครับแล้วก็วิธีการนะครับวิธีการที่จะทำให้เรา น้ำหนักลดลงนะครับแบบเป็นธรรมชาติด้วยไม่วูบวาบนะครับ แบบสบายๆนะครับแต่ต้องมีความตั้งใจด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ